สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะใช้งานมาฝาก1คันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ กับ FORD RANGER นะครับ ตัวนี้รุ่น Open Cab นะครับ 2.5 ดีเซลนะครับ ปี 2003 ครับ เกียร์ธรรมดา ราคาสดนะครับ 115,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ โทรเจรจาได้เลยนะครับ ไลน์อยู่นี่นะครับ โทรก็นี่นะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ รถสวยเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใครกำลังหากระบะแบบแคปเปิดได้นะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆครับ กระบะสวยๆนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ คันนี้ ใช้งานไปแล้วนะครับ โดยประมาณ 280,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ปี 2003 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เปิดได้แบบนี้เลยครับ ก็ขึ้นลงสะดวกสบาย ประมาณนี้ก็ลองชมดูนะครับ ใครสนใจ 115,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด เจรจาต่อรองราคากันได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีครับ อยู่แถวบางแคนะครับ โทรเจรจาได้ครับ ไปเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางใหม่ ดอกลึกใช้งานได้อีกยาวครับ ลงตรงนี้นะครับ ใครชอบนะครับ โทรเจรจานะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ ทำมาครบแล้ว เอาเป็นว่าคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย power ครับ ใช้งานได้สบายๆครับ เน้นหาใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ กระบะ Ford ก็อึดทนอยู่แล้วครับ ช่วงล่างนุ่มเงียบอยู่แล้วในส่วนของ Ford นะครับ ฉะนั้นใครสนใจก็ไปเช็คชมทดลองขับนะครับ ราคานี้ก็เจรจาต่อรองกันดูนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ดูแลไว้ให้เรียบร้อย ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าชอบหรือเปล่านะครับ ในราคาแสนต้น ได้กระบะปี 2003 เป็นดีเซลนะครับ นี่ครับ หน้าเดิมๆ ท้ายเดิมๆ ห้องเครื่องสวยๆ แห้งๆ ไม่มีเยิ้มครับ ระบบไฟฟ้าภายในใช้งานแล้ว 280,000 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้สมาชิกสนใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้นำมาฝากนำมาเสนอนะครับ กระบะ FORD Ranger ก็ใช้งานกันได้อยู่แล้วครับ มีอู่เก่งๆ มีศูนย์นะครับ ฉะนั้นก็นำมาฝากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกสนใจจริงหรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ราคาก็เหมาะมากๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ แสนต้นๆเท่านั้น สวยสมบูรณ์มากๆ ลองชมดูก่อนได้ครับ